ในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา มีนาเด็กหญิงวัย10 ขวบเดินทางจากเมืองมาเยี่ยมคุณปู่ในช่วงปิดเทอม บ้านไม้เก่าแก่กลางธรรมชาติคือสถานที่ที่อบอุ่นที่สุดสำหรับเธอเสมอ มีนาเดินสำรวจบ้านของคุณปู่ เธอพบภาพถ่ายเก่าหนังสือที่ขาดและของใช้ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ทุกมุมของบ้านเหมือนซ่อนความทรงจำที่รอให้เธอค้นพบ คุณปู่พาเธอไปยังโรงเก็บของเก่า เขากระซิบเบาๆว่ามรดกสำคัญของครอบครัวเราอยู่ที่นี่ แต่มีนาต้องเรียนรู้ก่อนถึงจะได้รับมัน ในห้องเก็บของเต็มไปด้วยนาฬิกาเก่า คุณปู่หยิบเรือนหนึ่งขึ้นมาสอนมีนาซ่อมมันด้วยมือของเธอเอง พร้อมเล่าเรื่องราวในอดีตของครอบครัวผ่านเสียงติ๊กตอกแห่งกาลเวลา ทุกเช้ามีนาลุกขึ้นแต่เช้าเพื่อทำสวนกับคุณปู่ เธอเรียนรู้วิธีปลูกผักเก็บผลและดูแลโลกใบเล็กตรงหน้า ความภูมิใจพลีบานเหมือนผักที่เธอลงมือปลูกเอง คุณปู่กับมีนาแบ่งผักสดๆไปให้เพื่อนบ้าน ทุกคนยิ้มแย้มขอบคุณด้วยใจ มีนาเริ่มเข้าใจว่าการให้ก็ทำให้หัวใจอิ่มได้เหมือนกัน ฝนตกปรอยๆมีนานั่งอ่านจดหมายเก่าของคุณปู่ถึงคุณย่า ในตัวหนังสือเต็มไปด้วยความรักความฝันและความทรงจำ เธอสัมผัสได้ถึงหัวใจที่ไม่เคยลืม ก่อนกลับบ้านคุณปู่มอบกล่องเล็กให้มีนา ข้างในมีนาฬิกาพกเรือนหนึ่งพร้อมโน้ตว่า นี่คือเวลาแห่งความรักและการเรียนรู้ ถึงวันต้องกลับ มีนาโผเข้ากอดคุณปู่แน่นก่อนโบกมือลาอย่างอบอุ่น บนรถไฟกลับบ้านมีนานั่งมองนาฬิกาพกในมือ มรดกของปู่คือหัวใจที่มีคุณค่าไม่ใช่แค่สิ่งของ